เดี๋ยวดูนี่
เออวีกระสองแปลง จอมเอาข้างขึ้นมานักมาเด้อ
โอ้
แล้วก็หลังสางข้าวกับอีหญิงกับอีเล็ก
นะฮะฮะ
มะเขือเทศมะเขือเทศ
แล้วก็
คัดเลือกเนาะ
ได้เลยยิงไม่ได้ได้ตอม
แล้วก็น้องก็ขาเออน้องขี้เล็กกะ
มันจะพวกงานนะ
น้องอีเล็กกะน้องขี้เล็กกับของอีเล็กน้องขี้เล็กก็ดี
นี่เป็นกระบวนการการคัดเลือก
แทน แต่ครูป้าน้องพุ่นหัน
มะเขือเทศนะครับ
น้องโล่งหันคอยต้อมเงี้ยแล้วล่ะ
บ้านเขาเป็นของเพิ่มมาแต่ซื้อแต่หน้า
วันนี้ก็เป็นวันที่สามของปี ปีใหม่ไทยนะครับนะก็ยังหยุด งานอยู่ก็เลย เดินทางมาเบิ่งอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านลุงซิดนะครับที่เคยมาเห็นไฟฟ้านะครับ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่าเพิ่น ให้เห็ดไฟแล้วเพิ่นเสียวไปเห็ดหยังต่อยอดนะครับ
แต่ทางนี้ปืนไปทางการทางป่าได้ปืนนะ
บ้านไหนก็เอาฮะ
นี่นะครับมีแต่คนหน้าคุณคุณคุณหน้าคุณตานะครับนี่ก็ยายสมนะครับโอ้ เสกล้อง ผ่านกล้องของเรานะครับแล้วก็ผ่านต้อน
ก็ถือถืออยู่กับท่านท่านเออ
อืม
สักห้านาที ถ้าเสียที่ ที่อยากมาที่อยากมาหา
อันนั้นก็ขี้ปุ้ยนะครับนะยายตึ้ม ครบครบ
ต้องใช้กองน้อยเลยนี่ครับ
นี่ก็ ผ่านหู ขนาดล่อๆมานุผ่านหู
เหี่ยหู
เสื้อหูเนาะเอาหูคนเก่า
ตั้งหูคนเก่า เดี๋ยวนี้เศร้ารับงานแล้วเดี๋ยวนี้ฮะมารับทางป่า
งานทางทางลิฟ
มีนี่จะเถิดแล้วบอยคน
กำลัง ตัวนี้จะเป็นตัวที่
ได้มาสักชาสี่รถไทยได้ไหมในทางที่แต่ไม้หมูมันกับมันมีรัด
น้ำหนักมันได้แล้วนะครับก็จะคัดเลือกเป็นเบอร์ไว้ตัวนี้จะเป็นเบอร์ เบอร์ศูนย์
โอ้ยมันหมูเจอ
เบอร์ศูนย์นะครับเขียนเบอร์ไว้นะครับ
หมูมันทั้งหมด
ได้เวลาแล้ว
มะเขือ
มา
สีแบบนี้เขาเอิ้นว่าเป็นมะเขือ
ไปจะหลุดไปได้แต่ว่าได้การ
มะเขือเหลืองนะครับนะ มะเขือเหลืองผสม เขียวๆเหลืองๆนี่เขาเอิ้นว่ามะเขือเหลือง
บ้านหนึ่งพุ่นไป
ตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือเหลืองนะครับ
ฝั่งนี้แล้วห้าคือเต็กแล้วมันเป็นการ
เบอร์อย่างนอนี่เนาะ
เอาเจ็ดเมตรแต่ว่า
เบอร์สอง
กว้างกระโดดตะวัด
อืมนี่นี่นะครับ เบอร์สอง
ชี้มันจะทางห้องเขาจ้ามาทางเอาไม่เอาโลดแล้วมันกว้างโลดว่ะ
จะเป็นเบอร์เป็นเบอร์ไว้นะครับตัวนี้มะเขือ
มือสองก็มันเลือดเนื้อ เอาไป
มะเขือเขียวนะครับเบอร์ศูนย์
ของเจ็ดมือนี่เพราะเจ้าไป
โอ้มะเขือเขียวจะหลายนะครับ รถน้องเพิ่นกำลัง
เขาก็ไปทางตุยมันเดี๋ยวเขาทางที่กับทาง
แต่งรถ ส่งลงไปธุระต่างจังหวัดครับ
ไปที่ล่างแล้วเมื่อคืนครับลงรถเลยเนาะพวกเพื่อน
ตอนนี้พานหูเฮาก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เกินเวลาบ่ได้ เมียหาย
เมีย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
อันนี้เขาก็ซื้อมาเบิ่งนะครับเพิ่นคัดเลือกแบบใดนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่ามา
สอง
เบอร์สองมันบ่
อ่าเบอร์สอง
นี่แหละ
ประเภทใดนี่ฮะเหลืองเขียวแดง สุก
สามสี
ฮะ
สามสีเขาเขาเรียกว่าสามสี
สาม สามสี่
อืม
ประเภทใดเป็นเหลืองบ่
เออเหลือง
เหลืองตัวเขียวๆนี่เด้ซะนี่นี่
เขียวต่างหากต่างหากเขียวกับเขียว
เหลือง
เกียร์ต่างหากมาเมืองต่างหาก
เออ
อ๋อแยกคนละราคาบ่ครับ
เขาแก่ซื้อมาแล้วก็มาคัดเออ
อื ม
เอาหมดแล้วครับโอ้ยยังยังยัง
ฮะ
บ่
ยังเออ
เห็นเห็นเห็นนางหัวโต๊ะเลยนะก็เลยนึกว่าเป็นเป็นผู้จ่ายเงินจ่ายทองอะนะนึกว่าเป็นเฒ่าแก่
เป็นเท่าแก่ บอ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 รับจ้างคือกันนะนี่ฮะ
ก็ส่งๆเบิ่ง นะครับหนุ่มปุ้ยนะครับ เหตุงานนี่ก็เหตุงานโดยใจรักนั่นปุ้ยนี่ขนาดซื้อเขามาทาบทามไป เฮ็ดสวนน้ำเขาก็ยังบ่ไปมือละ
ด้วย เรื่องเขา
ว้ายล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 ายนะครับ โอ้นี่มาเคียวเครือเหลืองเนาะป้าเนาะ
เหลืองเหลือง
มะเขือเหลืองตัวนี้เขาเอิ้นเนาะ
เออสามสี
มะเขือสามสีมะเขือเหลืองเนาะ มันจะเป็นคนละเบอร์เนาะ
เป็นเบอร์น้อยเบอร์เยอะ
แล้วก็คนละราคาอีกเนาะ
คนราคาอีก
ราคานี่บ่ฮู้จักเฒ่าแก่เพิ่นเป็นคนกำหนดเนาะ
ยังคนจะ เออถ้าแก่เพิ่นไปซื้อมาจะเพิ่นซื้อจากบาท
อันคืออัน
ขายจากหมู
คือเฮ็ดไฟคือเฮาเฮาเป็นคนจ่ายเงินเพิ่นเพิ่นมาเป็นเฒ่าแก่แทนบัดนี้
เออก็ธรรมดาปกติ
โอ้ปกติเนาะ
ปกติเลยค่ะเพราะว่าเพราะว่าเขาธุรกิจเขามันเหมือนธุรกิจเฮา
อืม อืม
เขาเป็นเจ้าบ้านอยู่
เออเฮาไปแต่ยาบ้าน
เป็นแต่เจ้าบ้านซื่อๆบ่ครับ
ใช่
โอ้นี่ครับนี่ครับพันเขาจะคัดกำลังคัดเป็นเป็นเบอร์เป็นเบอร์อยู่เนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าเบอร์โบ
เบอร์โบ
เบอร์ศูนย์
อืมเบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์เบอร์โบคือเบอร์ใหญ่
คำเมียศูนย์เนี่ยเห็นได้
เนี่ยศูนย์
เมียศูนย์กับเออ หาข้างหลีเด้อเมียศูนย์นะ
อืม บ่าวปุ้ยนี่แหละเนาะกระตาต้อนนี่แหละเนาะ
อืม
เจอเมียศูนย์ซะเบิ่งเอาหัวแตกเลยเมื่อนี่
หาต้องหาต้องหา
ฟ้านี้ ฟ้านี้ไม่ได้เห็นบอกพอตอนแต่บ่มีคือเฮ็ดให้สามมื้อกับบ่พอมันทำเมียศูนย์นะ
อืม อืม
เนาะ
แล้วตั้งแต่หลังตั้งแต่มาเครือมาเนี่ยคอยว่าว่า
ไม่เห็นเมียศูนย์เป็นสักเทื่อได้
ปิ้งเมื่อคู่มือได้ฮะเนาะคอยว่าเนาะ
เกิดมาเป็นหมู่นี่มันไม่เคยเห็นเมียศูนย์สักเทื่อได้ ไม่ค่อยได้กินมันเลยครับเราค่ะ
สวยงาม
เขาจะตาไล่คู่มือ
ตาย
งามแต่มะเขือเขียวเนาะปฐมก็
เออ
คอยว่างามและสีงาม
งามสีเขียว เขียวแต่ ถ้ามันเขมรเขากินดีเขากินเป็นเป็นบักกะทันเหรอนะ
โอ้ส่งไปต่างประเทศบ่เขมรบ่
จ้า เขมร
อ๋อตัวนั้นก็สร้างเลยแล้วเนาะ
นั่งแล้วเตรียมที่ขายแล้วนะคะ
รถก็เริ่มกวาดเริ่มอย่างแล้วเริ่มจะเอาแพ็คขึ้นละ
เริ่มหวานแล้วเพราะว่าเตรียมพร้อม
เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ
โชเฟอร์ก็ตื่นนอนแล้ว
เออตื่นแล้ว
อันตัวที่แพ็คใส่เรียบร้อยล่อขึ้นน่ะมันจักจักกิโลกันแน่อันตอน
รวมเป็นเซ็ตยี่ยี่สิบแปดกิโล
ยี่สิบแปดมันบ่ครับ
เป็นตัวมะเขือหนังยี่สิบห้า
ยี่อ๋อหักโลออกเรือยี่สิบห้ามันบ่
ใช่
ง่อย อ้าวครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่หนุ่มปุ้ยของเขาก็
กำลังตั้งเจออยู่
กำลังตั้งใจนะครับนะยันมันพลาดนะครับพลาด ยี่สิบแปดกิโลนะครับนี่นี่นี่ อีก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  อีกหน่อยนึง เออแจ๋ว
ห้ามโกงแม่นบ่
ห้ามโกงไม่คุณต้องอย่าซ้อลาดบางหลวงซื่อสัตย์ อย่าทุจริตเข้าใจบ่
เจ้าอย่า เจ้าอย่าถ่ายกับโอ๊ตเจ็ดหน่อยนึง
อืม เป็นบ่ครับตัวน้อยๆนี่พี่ลึกได้ครับเสียอย่างเดียวย่านเมียครับ อย่างอื่นสู้ได้เบิด ลังมะเขือนี่ยี่สิบห้ากิโลนี่เวี่ยงไปเลย นะครับเพิ่นก็จะมีหน้าที่คัดเลือกนะครับเขาเอิ้นว่า หลังจากคัดเลือกมาแล้วก็
คนสร้างวันนี้ฮะ
สร้าง ให้มันได้เท่าเท่าเก้าเป็นบ่ นี่นี่ก็ เริ่มลำเลียงแล้ว ขึ้นขึ้นเป็นเบอร์เป็นเบอร์บ่ครับ ท่านหัวหน้า
มาชวนมาแอบแม่ของเบอร์อยู่
เดี๋ยวเมื่อยนะเฮ้ย เฝ้าเฮ็ดมันแล้วเราเอาเงินมาให้เมียฮะ
ก้อนได้จะเออ
นี่ก็เป็นเบอร์นะครับนะขึ้นเป็น เวลาลงมันยัง ขับไปส่งไหนน้องนี่
บ้านแหลม
บ้านแหลมไหนฮะ ชายแดนเลยบ่ ไปถึงกี่โมงกะประมาณกี่โมงเนี่ย
เขาขายกันอยู่ตีสามครึ่งตีสี่
ตีสามหรือตีสี่ใช่ไหม
ตีสามตีสี่
โอ้เก่งๆครับ นี่ก็ใกล้สุดท้ายแล้วครับก็เริ่มแพ็คขึ้นรถนะครับ เอ้ยเท่าแก่เท่าแก่เท่าแก่มื้อนี้อาชีพเนี่ยเด้อ โอ้ อันนี้มารอบค่ำแมันบ่
ครับผม
โอ้
รอบเย็น
ดอยดอยหมวกแดง โอ้ยกมือแฝงแว่งเนาะมือวะนะเมื่อกี้นี่เอา มาจะใส่ก่อนนี่ เสกสกุล นี่ก็เป็นรถลัดแรงนะครับนะมารอบรอบแรงรอบแรง ช่วงนี้ในตลาดกิโลจะบาทครับ
อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นที่ว่ามากครับ
โอ
กับประมาณสิบกว่าบาทนี่แหละครับ
้ สิบกว่าบาทเนาะสิบเท่าไรครับกว่า
ครับ สิบเอ็ดกว่าครับ
สิบเอ็ดกว่า
ครับสิบสองกว่า
สิบสิบเท่าไรครับ
สิบห้าสิบตังค์กว่าครับ
โอ้ โอ้ยเมียมาหลดขยันขนาดผู้ผู้ ผู้
ใช่เดียวนะ
เอา อันเป็นไงว่าบ่ญาติเมียนะแม่นรีบ่ครับ
ขาดกับใครอยู่
ใครอยู่แม่นบ่เว้าเสีย ผม ว่าอะไรก็อันเรื่องเมียน้อยเสียเอาอีกเพิ่มอยู่บ่
เดี๋ยวถ้าได้ก็ยังได้อยู่
โอ
ถ้าได้ผู้เอาวะ
้ คือฟังเด้อฟังเด้อ
เอ็นไอล่าผมหน้าซ้ำบอกเลยเนาะ ลูกมาบอก
ป้าดแม่ค้าแม่ค้ามาแล้วนะครับนี่ มาติดต่อแล้วนี่
ลูกมา
แม่อยู่บ่ว้าวหา
เอาไปส่งอยู่ท่าแก้วเนาะครับเนาะ อัน
ครับผม
มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับแม่ผมอยาก
อ๋อต้องการมะเขือเทศป่ะครับ
ครับผม
ครับมะเขือเทศติดต่อได้ครับผม
ติดต่อเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าหกครับสามสามแปดหนึ่งห้าสามหนึ่งครับผม
เอาว่าไม่นุครับผมลงละ
ศูนย์เก้าหกสามสามแปดหนึ่งห้าสามหนึ่ง
โอ
ครับผม้ ติดต่อได้ครับผม
ในช่วงระยะ ตอนนี้ไปหาเดือน
เมษาครับผม
ประมาณเดือนเมษายังรับอยู่เนาะครับรับซื้อ
ครับผมรับซื้อตลอด
รับขายน้ำ
ครับผม
รับส่งน้ำ
ครับผม
โอ้ครบวงจรเลย มีได้มีส่วนมาเห็ดไฟเห็นยังนะครับนี่นี่
ยี่สิบสองครับผม เบอร์เบอร์สองเนาะ
เห็ดไฟไว้
อาพี่สิบสองพัน
เดินไฟเดิน ไฟทางนั้นเนี่ยเพื่อเห็ดนี่งานนี่แหละครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ล้างบ่เนี่ยล้างข้าเจ้ากัน
เช็คเช็คถอดหมวกนะเช็ค โอ้ว้าวโอ้หล่อขนาดเว้ย